สวยใสฝ้าจาง หน้าไม่พังจากครีมมีสารต้องทำอย่างไร ก่อนอื่นนะต้องรู้นะคะว่าครีมที่มีสารกัดลอกหรือว่าครีมแรงครีมอันตรายเนี่ยส่งผลต่อผิวทำให้ผิวเราบาง ออกแดดไวต่อแสง แล้วกลายเป็นฝ้าถาวรได้หน้าพังได้ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยการฟื้นฟูรักษาค่อนข้างจะยากค่ะ และครีมมีสารเราจะเลี่ยงได้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าครีมอะไรที่เคลมว่าขาวไวใสเร็วใน สาม วัน เจ็ด วันทาไปแล้วขาวซีดนะคะ หรือว่าเห็นผลทันตาเลย อันนี้ต้องระวังมากๆ รวมไปถึงเวลาออกแดดเนี่ยเราจะรู้สึกอาการที่แสบยิบยิบบ้างแสบร้อนหรือว่าหน้าแดงขึ้นมา หลังจากหน้าแดงแล้วเห็นเงาฝ้าลางๆเกิดขึ้น รอยดำเริ่มมาแล้ว เราต้องระวังงดใช้ครีมมีสารด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ หันมาใช้ครีมที่ปลอดภัยไร้สาร แล้วก็ทาครีมกันแดดทุกวันก็จะช่วยได้ ทำให้เราเนี่ยผิวดีได้ในระยะยาวค่ะ